เบอร์ไอดีใคร
โอเคครับสวัสดีทุกคนครับ
จะ ฆ่าตัวเองใช่ไหมพี่อ้ำ
ผม Akari เอ้ยไม่ใช่ยามาซิกกันแหละแต่อยู่ในร่าง Akari
<laughs> ผมมาซิกเอ้ยไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวเปิด spectate กันโอเคปิดฟรีจอยไว้ด้วย
อันนี้ก็คือในแมตช์นี้เราก็จะเล่นกันในรูปแบบของการสลับ
อยาก
ID กันเล่นนะครับ
ครับ1-1
ผมขอไปดูได้ไหมพี่
เข้ามาเลยเข้ามาเลยก็ตามเลย
ผมขอเข้าไปป่วนได้ไหมพี่
รหัสแล้วครับ
ท้าได้ครับ
เฮ้ย มีคนถามว่านี่พี่อ้ำหรือพี่แกมเรียกว่า อะไรเดีย
แล้วแต่เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแกล้ง
<laughs>
อ้ำเอง
<laughs> เฮ้ยถ้าเกิดอ้ำพูดแล้วใช้ว่าพี่เอง
อ๋อ
การใช้คำพูดอ้ำอ่ะ
เอาเถอะเอาเถอะ อ้ำเองเอาเถอะ
พลาดแล้ว
ไหน
รหัสอะไรครับ
you see shadow
ชะ1 2 3มั้งจำไม่ได้ไหนบอกไม่ใช่ ก็ไม่รู้สินะ
โทรยาวๆบอกเลย
โอเค
แต่เขาว่าเขารู้แล้วแหละไอ้ตรงก้อไม่รู้เนี่ยว่าเอ้าได้พี่ได้โค15วันมาจากไหน
โค้15 วันจากเดอะบ็อกจ่า
อ๋อมันยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ได้มา100กว่าได้มาประมาณ90 วันอะ
อ้ำใส่หมวกที่ไม่เป็นหลอดแล้วกันเอาของที่เป็นวันใส่ตัวให้หมด
อืม
เพื่อ
เออว่ะ
หมวก
คริสต์มาส Winter Camp เนี่ยอ้าไม่ได้จากไหนเนี่ยจำไม่ได้ละ
อะไรคิดมากก็กดไอ้นี่ครับกิจกรรม
เออแต่เราได้ถุงมือ ได้ถุงมือแทน
ทำได้หมวก ทั้งหมวกและ
เออผมยังไม่ได้กดกิจกรรมเลยหมดไปยังอ่ะพี่
อาคาริชวนพี่แกมด้วย
นะแล้ว <laughs>
<laughs> โอเค ขอบคุณ
โอเค
อยากโทรอ่ะอยากกวนนะครับ
ลองไป spectate ดิ
ก็ได้เชียว
เป็นสเปกเตซะ
เฮ้ยมีคนถามเยอะเลยว่ะไออาร์บอบบีรหัสอะไรครับพี่อ้ำ
<laughs>
<laughs> ไอ้เรื่องข่าวอ่ะ
ไอ อ้ำไอดีอ้ำ ความรู้สึก
เออ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่ามันแปลกๆไม่รู้ว่ะ
<laughs>
เหมือน
เมื่อคุณออนไลน์จะพบกับ
ไปแฮกตัวคนอื่นเล่นเลยพี่
อย่างรวดเร็วและปริมาณมาก
เออ
ความรู้สึกเหมือนไปแฮกคนอื่นเล่นไหมครับบอกเลย
อ๋อไม่ได้ add บับบีไว้เดี๋ยวชวน เดี๋ยวบอกให้เขาลงไป ไปที่ผู้ชม
ลงสเปกเต
โอเค <laughs> กูเห็นยศกูแล้วมันกูรู้สึกแปลกๆว่ะ
<laughs> ยศน้อยแปลกๆใช่ไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวลอง <laughs> โอเค นี่อ้ำจะใช้ปืนอะไรเนี่ย
อ้ำใช้ D Shadow AK Anti Q แล้วก็ PGM 338ครับ
อ๋ออือหือเดี๋ยวปืน <laughs> แต่ละปืนนี่อือหือ โอเคเอางั้นลองกดเลยดีกว่า
โอเคครับห้า
กด
FC พี่แกมครับ
เฮ้ยคนไหนเนี่ย
FC พี่อ้ำครับ
เออ
จะเชียร์คนไหนดีครับ
รู้สึกว่ามันเหมือนคนละคนเนี่ยไม่รู้อะ
อัพ <laughs>
เหมือนกูสู้กับตัวเองอะเอาไหม
เหมือนกัน เราจะมาสู้กับ Akari นะครับวันนี้
<laughs> สู้กับตัวเองครับ
เหมือนร่างเงาอะฮะเหมือนร่างเงามาสู้กันเอง
เออ
เอาละเดี๋ยวพร้อม
ศึก
วัน
ใหญ่ศึกใหญ่
นี้ผมพี่แกมพี่อ้ำที่เล่นตัวพี่แกมเต็มที่นะครับ
แล้วทำไมตัวอ้ำมันโหลดเร็วกว่าตัวกูเนี่ย รู้สึกเหมือนไอเดียมันช่างอาถรรพ์ นี่ก็ใช้
นะครับ
G3 G
Easy G Shadow
ผมใช้ G3 A3 นี้เนโร่นะครับ
ใส่ Silencer โห Silencer สีซ้ายเย็ดเข้
ไปคือยาวเป็นดิวโดอันนั้นอะไซเลนเซอร์โคตรจะยาวไม่รู้ว่ายาวไปไหน
น่าสมไหมพี่ผมจะไปสมเหมือนกันเนี่ย
อ๋อตอนนี้ครับศึกใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น
เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยตัวผมกำลังหนีครับตัวผมกำลังหนีตัวผมกำลังหนี
ตอนนี้ครับแกนมาซิกโอ้โหแกนมาซิกโดน Akari เก็บเป็นไปได้อย่างไร
ยิงหัวตัวเองไปแล้วครับ
ตัวเองฆ่าแล้วตอนนี้
ยู เนี่ย
มา AK Anti Q นะครับ
ยู ในนี้
เฮ้ยทำไม G3 มันซูมเร็วจังวะ
ซูมเร็วมากพี่ตัวเนี้ย
เออปกติซื้อหนี
อ่านถูกกว่า Anti Q
เออ
ผมได้ข่าวว่ายูซี่ดิชาโดโคตรรัวใช่ไหมครับ
รัวรัวรัวมากถ้าเครื่องที่ frame rate ไม่ตกอ่ะมันจะรัวกว่านี้
โอเคไหนๆก็อูซี่ อูซี่บ้างวะ อูซี่บ้างโอ้ยกระตุก
ตอนนี้ครับเก็บไปแล้ว AK ครับโดน AK เก็บไปแล้ว
โอ้ FPS เหลือ90 แล้ว
ตอนนี้นะฮะหงแดงนะฮะ
เฮ้ยเกี่ยวอะไรกับหง
เฮ้ยเกี่ยวอะไรอ่ะเฮ้ย
เชลซีกับ
ก็แต่
เอ้ยอาร์เซนอล
เชลซีครับเชลซีกับลิเวอร์พูล
เฮ้ยโหไม่ตาย
ก็
โอ้โห
เอากี่คิวพี่แกมกี่คิว
ไม่รู้
รอเอา100 คิวไปเลยพี่
โอ้
อย่าปืนนี้มันถนัดเอเคเนี่ย
โห
เอเคถนัด
กูไม่ได้เอามาวะ
ถือเป็นการไว้อะไรแด่มิคาอิลคาลาชนิคอฟนะครับ
เออเว้ย
<laughs>
ท่านมิคาเอลเสียไปไม่นานนี่เอง
ตายไปแล้วเมื่อวันที่24
เออก่อนคือเสียตอนคริสต์มาสอีฟ
ตอนนี้กำลังหาอยู่ครับ
เสียใจแท้
เสียชีวิตก่อนวันคริสต์
ยัง ไม่เห็นนะครับเอาเขาทำไปได้อย่างไรเขาไม่เห็นกันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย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 
<laughs>
นี่เลยแบบรัวๆไม่ได้จริงจังแค่อะไรเลยแล้วกูก็ไม่เคยใช้ G3 A3 ด้วยไงปัญหา
อ๋อ G3 ดีดพี่ตัวดีด
อ่ะฮะ
ยังไม่เห็นไงครับยังนิ่งอยู่
ไม่เคยใช้อ๋อกูไม่เคยใช้
ยังนิ่งอยู่ครับยัง
โอ้ย
พี่อาร์มไม่งโคตรเก่งกระบอกเลย
โอ้ย
เฮียขอเวลาดอนแล้วออกไปเปลี่ยนปืนที่มันถนัดเนี่ย
จะเปลี่ยนเหรอไม่ต้อง
ไม่ ก็ไม่รู้สินะ
ไม่ต้องเราเล่นไปแล้วเล่นแล้วเล่นเลย
โอ้ยอ๋อทำไมไอดีอัพมันกระตุกกว่าปกติวะ
ไม่ทราบ เอื้อ
เออ
โอ้ตอนนี้ Akari เก็บมาซิกไป
I believe I can fly
แล้ว ตอนนี้สกอร์3-7ครับเฮ้ย7-3ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อกระตุกมีการวับมีการวับ
ตอนนี้แกมมาซิกนำอยู่นะฮะตอนนี้แกมมาซิกนำอยู่
ใช่ตอนนี้แกมาซิกนำนะครับอาคาริโดนไปแล้ว3-7นะครับ
เออ ผมกำลังนำอยู่ครับผมกำลังนำอยู่
ยังครับยัง
พี่แกมกำลังนำนะ
เออ
เอิ่ม
หืม
ไปไหนแล้วล่ะ
เออว่ะหายไปไหนวะ
ไปไหนแล้วล่ะ
คือเสียงตีไม่ได้ยินเลย
เอ๊ะเขาไปไหนของเขานะ
คือถ้าพวกพี่จะใส่หน้ากากพูดกันขนาดนี้นะครับนะ
คือเขาไปไหนของเขาอะเรามองหาเขาไม่เจออะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
เราหาไม่เจอจริงๆนะไหน
เอ้ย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 
เราหา Akari
พี่ปอง
พี่ปอง
เฮ้ย Akari Akari ขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไง
ก็แค่วิ่งขึ้นไปอะเพิ่งรู้เมื่อไม่นานนี้เอง
เอา วิ่งได้เหรอพี่ครับ
ก็วิ่งธรรมดานะเว้ยโอ้ยโอ้โห
มันต้องวิ่งได้หรือพี่อ้ำไม่ใช่หรือครับ
ตรงไหนวะตรงไหน
เออ โอ้ย
ชอบ PGM เหมือนกันนะเนี่ยตั้งแต่เล่นเซิร์ฟเกาหลีแล้ว
เออ โอ้อ้ำไม่ได้ซื้อมานี่
คือถ้ามันไม่ได้ซื้อ PGM มันไม่ได้ไปงานแล้วก็ไม่ได้ฝากใครซื้อไม่มีทุน
อืม นี่เปิดกราฟิกสุดๆไว้ปืนโคตรเหลืองอลามอะ ASG The Shadow เนี่ย
37นัดป่ะพี่
กราดยิงมันอะ
37นัด
นะครับยังนิ่งอยู่
เออพี่ไปทำงานนี้ก็ทำ
เอาดิดิ
เป็นการสู้สไลด์
อ้ำอยากจะบอกว่าเสียงปืนอ้ำเนี่ยกบเสียงปืนพี่หมดเลย พูดจริงกบเสียงเปี้ยงเลย
ดิชาโดนี่เก็บเลย ดิชาโดนี่เก็บเลยบอกแล้ว ปฏิบัติภารกิจเงียบเพราะภารกิจเงียบเงียบจนหูดับ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนั่นตาย
ผมอยากรู้ทำไมมีตั้ง 37นัดนะครับ
ยิงพร้อมกันอีก เมื่อกี้นี่ยิงพร้อมกันนะเนี่ย
ไอ้นี่ไง MSG D Shadow รู้สึกมันจะเป็นบั๊กของด้ามจับที่จะบวกกระสุนไปอีก10 นัด
อ๋อ PGM มากับ
อ๋อ
เฮ้ย
ชาโดครับดิชาโด
ผมก็แต่ง อ่า
ตัว D Shadow ถ้าติดด้ามอ่ะมันจะบวกกระสุนไปอีก10นัด ไม่รู้เป็นบั๊กหรือเปล่า
โอ้โหก็ว่าเพราะจำได้ว่าเคยหยิบมามันกระสุนไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยนะ
ครับยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่
งั้นเดี๋ยวออกไปเปลี่ยนบ้างแป๊บนึง
เองจะ
เฮ้ยจะออก
ไม่ทันแล้ว
โอ้โห
ออกไปแต่งว่าพี่รู้ว่าผมมี
นี่
วิ่งนะ พี่
HK 2กระบอกอะ HK 3กระบอกแล้วอะ
เฮ้ยโอ้โหทนายวิ่งไม่ได้ดีกว่าหรือไป หยิบปืนตัวเองมาก่อนหยิบปืนตัวเองมาก่อน
ตาม
คันท้ายบอกกระสุน
<laughs> ติดตามชีวิต Akari และแกมมาซิเพื่อ Akari เก็บ
เออหยิบปืนตัวเองก็ถนัดหน่อย
ใช่
แกมมาซิทำไมเขาเก่งเกิน Akari ทำไมเขาเก่ง
Akari เริ่มตีตื้น Akari
<laughs>
รู้สึกดีใจเลยเองตีตื้น
ยังครับโอ้ยัง
โอ้ยเอาพังอ่ะ
เอือ
แหมกลับมาซิกเริ่มฆ่า Akari คืน <laughs> รู้สึกแปลกๆว่ะ
เออ มันยังไงอ่ะ
เองเนี่ย
เหมือนฆ่าตัวเหมือนกำลังฆ่าตัวตายอยู่อ่ะ
เอือ
จึก
เห็นชื่อตัวละครตัวเองตายในหน้าจอตัวเอง
เออใช่
โอ้ยลึกแท้
รู้สึกเจ็บเจ็บตัวเองเลยเจ็บจี๊ดอ่ะ ซูมช้าเหมือนกันนะเนี่ย FC เอ้ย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 
เปลี่ยนกล้องถ้าเกิดติด precision scope เอาไว้กว่านี้
แต่เพื่อความเข้ากับสถานการณ์ก็เลยต้องใช้กล้องนี้ไง
เอากระสีปืนนั่นยังติดกล้อง ZF เหมือนเดิม
อืมฮึ
และเปอร์เซ็นต์ที่ PDM จะมาขายในไทยมีไหมครับพี่ครับ
นะแต่นอน
ต้องนี่ถามผมอยู่ใช่ไหมถามอะไรอยู่ใช่ไหม
ถามมาคาริ
นะครับตามอัคคีอยู่
เอา โอ้ยเมื่อกี้แท็ก
พี่อ้ำครับผมขอถามพี่อย่างได้ไหมครับถ้าพี่มี
จ๋า
HK 3กระบอกในครั้งพี่จะรู้สึกยังไงครับ
HK สามกระบอกก็ฟิน
ยิงไม่สัก
มี
ครับผมชอบ HK
โนเวลนะฮะโนเวลแล้วก็ตัวธรรมดาแล้วก็
โนเอลครับไม่ใช่โนเวลโนเวลนั่นมันนิยายครับ โอ้ยปืน
<laughs>
ออ
โดน
พี่แกรู้สึก
ริเคิลเลสครับ
ได้รู้สึกไปเองด้วยอ่ะอ้ำจับปืนของใครก็ตามแต่แม่งแท็กทุกกระบอก
ไม่รู้ก็จริงนะปีนี้โอ้โหแท็กแบบโคตรน่าเกลียดอ่ะ
เออตอนนี้แกมาเก็บ
ไม่แท็ก
Akari ไปอีกแล้ว
เคยแท็กไหมถามจริง
เออ
เอาติด
แท็ก
กำ
ผมเคยยิงแท็กนะพี่ PGM อะแท็กคน
อ๋อฟัน อาปิฟันดานี่ว่ะ
แม่อะตอนนั้นไม่ตายเลย
แท็กใช่ป่ะตกลง
ไม่โอ้ย
พี่
ปืนกริบเลย
เก็บไปแล้ว
เพราะว่าพี่เล่น FR ก็แท็ก
โอ้ยปิดพัดลมก่อน
เล่น TPG ก็แท็ก เล่นสไน
ADV
แม่งก็แท็ก
ขนาดเล่นไอดีอื่นยังแท็ก
เออ
โอ้โห
AWM ก็แท็กกันดิ
ก็นึกว่าเป็นที่ เราแต่งพลาดหรือเปล่า จนกระทั่งได้มาจับปืนของเขาคนนี้ก็ทำให้รู้เลยว่ามันแท็กที่กูจริงๆแท็กเล่นจริงๆไม่ได้แท็กที่ปืนอุปกรณ์แต่งหรือโชคอะไรก็ตามแต่ คือกูเล่นแม่งแท็กเลย
ตัวแท็กว่างั้น
อ่า ทำอะไรก็แท็กอุ้ยเจ็บ
โอ้กดค้างได้เลยดีกว่า กดค้าง
ได้อะพี่แอมกระสุนแม่งเยอะอะ
สบายไม่ต้อง reload อะ
30 นัด กอโก้ยังอายอะพูดเลยกระสุนขนาด
โอ้โหคันเลยพี่
อาร์มถ้าอาร์มมี HK สามก็บอกอาร์มจะรู้สึกยังไงครับ
ขายทิ้งไปสอง
ไม่ไงคือมันมี
รู้สึกว่า
Oriental กับสี่เป็นวันสี่วันนะพี่แล้วก็มีตัวธรรมดาตัว
รู้สึกเซ็กซี่รู้สึกเซ็กซี่
คือมีก็คือกระบอก
โอ้ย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 
ที่เป็น มีกระสุนเพิ่มแค่หนึ่งอันเลย พี่ให้มันทำไมไม่ได้อยากได้เลยด้วย ผมเมก้า
ขายเลย
เฮ้ยโดดยิงได้ว่ะอ้ำ
วันแรกได้สไนสามกระบอกอะพี่
ขายเลยเสือขายเลย
เฮ้ยเมื่อกี้นี่กระโดดยิงเข้าหัวเลยอะ
ไม่เอาอะ
เออแม่นแม่นมากเนี่ยพี่จำเล่นนะแม่งแม่นกว่าอ้ำอีกอะไรเนี่ย
โห ก็ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าจิตวิญญาณของปืนตอบรับกับพี่
ไม่รู้สินะ
เอองั้นเรา
ตอนนี้ครับยังไม่เห็นครับยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ครับ
อะ งั้นแยกร่างกันเลยดีกว่า
SSG นี่ปืนของ HK ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ยังครับยังนิ่งอยู่เอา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เลยแบบ SF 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 SF
บอกแล้วกูเบื่อไอ้อาร์มมาก
ไม่ตายอ่ะ โอ้โห
สี่นัดยิงโดนนัดเดียวแม่ง อายจริงๆ
เล่นตัวเกมมาซิกเสียชื่อ
เฮดช็อตไปแล้ว
<laughs> เราจะไม่ให้ตัวแกมมาซิกเสียชื่อครับ
โอ้โห
เพื่อความจำเป็น
มีซูมเข้าซูมออกด้วย
เอ้ย แท็กอีกแล้วอ่ะแท็ก Akari อ่ะ
ไม่ได้แท็กโกช็อต
โกดเลยอ่ะ
เลือด เลือดไม่ลด
โอ้โหโกดเลย
ใช่
คือแท็กก็ยังโอเคนะยังโดนแต่โกดนี่กูร้องอ่ะ
เครียดเลย
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหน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 
Somewhere over the rainbow ครับ
อ๋อ
รู้สึกว่าผม รู้สึกว่า
เอามาเล่นแบบ SF ดีกว่าไม่เอาเราเสียเปรียบ
เอ้ย
แม่ง หนึ่งสองสามสี่โอ้โหไม่โดนเลย
โคตร
เอ้า
โคตรอนาถอ่ะ
อ๋อ
โอ้โห เฮ้ยชอบอ่ะปืนนี้
พี่แกมต้องอ้าวมีพวกทักมาบีแซจุยทักมาอีแกม
อ้าวชิบหายละ
แล้วตอบว่าแล้วก็บอกว่าทำอะไร
พี่แกทำอะไร
<laughs>
ทำไงดีอะ
เล่นอยู่
หัวแค่ซักกูด้วย
ให้บอกว่าอะไรครับ
เออเงียบไว้ก่อนเงียบไว้ก่อน
ให้บอกว่าโอเคเงียบไปเงียบไป
เฮ้ย หรือไม่ก็บอกว่ากำลังลองปืนครับเออบอกงี้ไป
ไปโอเคครับครับ
โอเคครับ โอเคครับ
ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่
ปึ้งปึ้ง
เอฟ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 
โอ้โหแม่งโดนเลย
มาจอดคิ้วด้วย
นี่มันโค้งผิวนี่หว่า
ไม่รู้อ่ะ
เยโร
เยอะโลอะไรเรา
เย็บ อาการเยอะ
<laughs>
แล้วเนี่ยเรามาแลกรหัสกันเล่นบ้างไหม
อะไรนะ
เรามาแลกรหัสกันเล่นบ้างไหม
เอฟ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  เคทำเคทำ
ยังนิ่งอยู่ยัง
ต้องดูพี่แกมกับพี่อ้ำเลยเห็นหน้าลองหน้าลอง
โอ้ เดี๋ยวทำอะไร
ได้
เล่นอะไรนะ
พี่แกมจัดเองครับพี่แกม
หนึ่งหนึ่งอยู่เว้ยหนึ่งหนึ่งก็อ้ำอยู่
เขาเล่นเอฟอยู่แดเนียล
เดี๋ยวรอไปดูเออเขาเอาสไนมากระโดดยิงกันใน
เขาเล่นอะไรนะ
เขาเล่นเอฟอยู่แดเนียล
AVA
ไอ้ โอ้โห
<laughs> แหมรู้สึกว่าเกมมานี่เก็บ
เล่นเอไต้หวัน
Akari ไปอีกตัว
เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกดิ เซอร์ไพรส์ก่อน
Surprise motherfucker
เฮ้ย โดนโดน
เฮ้ยเนี่ย
เคจัมโชว์ดิพี่อ้ำเคจัมโชว์หน่อย
พี่เล่นไม่เป็น SF อ่ะ
เคจำเคจำ
พูดเลย
เคจำอยู่เคจำอยู่ เฮ้ยทำไมบาบาทอมมันกดรัวจังวะ
มันรัวมาก
เออรัวกว่าตัวธรรมดาอีกเนี่ย แปลกมาก
คือยิกได้เท่าที่นิ้วอยากอะพี่
เออ
คือสั่นเท่าไหร่ก็เท่านั้นอะฉะนั้น
เออเว้ยน่าค่อยน่าล่าหน่อย
อ่า
แต่รู้สึกว่าเหมือนมีคนกำลังตามอยู่
ยังครับยังนิ่งอยู่
แรกลงพื้นเลย
หงายเลยโทษฐานทำปืนนี้กบเสียงได้เออแต่ก็ดีด้วยกรณีที่อยู่สงครามปืนนี้ก็เสียงไม่ได้ดังเท่าไหร่
เอาไม่ได้ยินเสียง
เออ
PGM ก็ไม่ใช่ปืนที่ดีในการ
ไม่เหรอนะ MSG เหมือนมันติดกระบอกลดเสียงไงวะกูยิงไม่เห็นแสงไฟขึ้นเลย
กว่า ติดรถแสงครับ
เออแสงเบา
ตัว
สตอ
มากนี่ปรับแสงสุดนะเว้ย
สตออยู่ที่สอง เอากัน
หัวซันต้าเฮ้ย
ลอย พี่แกมกำลังทำตัวเองเสียชื่อเสียงนะ
ก็ไม่รู้ แต่ทำให้ตัวละครแต่ทำให้ Akari มันเก่งขึ้น
โอ้เชิดนี่มันเป็นการหยามกันนี่หว่า
ยัง
โอ้ย
พี่แกมเห็นคลิปอ้ำจะรู้ว่าความฮาเป็นยังไง
เออ
โนสโคปใส่แม่งเลย
พี่เรามาเล่นปืน
แต่พี่
snipe no scope กันดีกว่าพี่ยังเป็น
โอ้ยหงาย
AS ไอ ASW
เอา M24 อะ
บอก
ไม่เอาเอาปืนอะไรก็ได้ที่ no scope ได้อ่ะยกเป็น ASW
SV SV นี่ no scope ไหม
เฮ้ย
เอือ
เสือ SV นี่ no scope ไหม
ฮะ
ไม่รู้ว่ะ
ที่ไหนนะ
SV ครับพี่ SV 98
ฮะ
SP98 SP98 no scope ลำบาก
โคตรลำบากเลยอะ
เอาฮะไปหามาเล่น
แทบอยากจะโยนปืนทิ้ง
เอาปืนอะไรก็ได้มา no
ขนาดยิงใกล้ๆยังไม่โดนเลย
scope เล่นไงพี่ในห้องสนาม
เฮ้ยเอ้ยอีไหนวะเฮ้ยทำไมมันเงียบไปหรือว่า
ซับ เดอะเรนโบว์ครับ
เห็นกูเห็นเหมือนจะเห็นอะไรดำๆอยู่แถวนั้น
อาจจะเกิด อาจจะเกิด
ด้านไง มาแข่งรัวนิ้วดีกว่าวะ
ตอนนี้รับตอนนี้
รัวนิ้วแข่งรัวนิ้ว
Akari เก็บไปอีกแล้ว
เราเล่น
25เท่า
โอเคโอ เคสไน
ยังครับยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
สไนไม่เข้าโทษทีครับ
โอ้ยอูซี่ไหนๆก็อูซี่แล้วเอาบ้าง
พี่แกมได้เปรียบแล้วพี่แกมมีทั้งสองกระบอก
โอ้ยเดี๋ยวหยิบมาแยกคู่เลยดิ
จาก โอ้ยตอนนี้
แยกคู่ได้ไงพี่แกมต้องเก็บของอ้ำไปแล้วกดแยกคู่ที
เอิ่ม
มันออกจากปากไปหน่อย
ดูนะ เฮ้ย เออเนี่ยเดี๋ยวเตรียมแยกคู่เดี๋ยวดูหยิบมาหนึ่ง แยกคู่เออ
ไอเดียคู่เกิดขึ้น หืม
เฮ้ยเดี๋ยวนี่จำได้ว่า
จ้ะ
reload เสร็จแล้วนะทำไมมันยังเป็น mag 17นัดอยู่วะ
มันเป็นปัญหาของไอ้นี่แบบพี่ปิงหรือไม่ก็เซิร์ฟ
bug ไม่ไม่ตัวละครเนี่ยหยิบ
โอ้โห
magazine ผิดอัน
อ๋อคือไปหยิบแม็กซ้ำ
เออ โอ้โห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 
โอ้ยโคตรนิ่งเลยให้ตายเหอะ
อืม
แล้วถ้าเล็งเป็นไงนะครับ
อืมก็ไม่ดีเท่าไหร่
เลทไม่ลดด้วย fire rate ไม่ลดด้วย แต่สายหน้าหงายเลย
ก็สายอยู่แล้ว คนเกาหลีแทบไม่มีคนใช้อ่ะปืนเนี้ย
อ๋อ มอดศูนย์หรือว่าดีชาโดครับ
ทั้งสองอย่างเลย
อืม
คือเอาง่ายเว้ยปืนมันมีดีแต่ความเร็วไงเลยไม่ค่อยชอบ
ครับ damage ไม่สูงใช่ป่ะครับ
อืม
โหกดใส่ท่อเก็บเสียงแค่นั้นแหละมาเลย
ไม่ได้พอได้ยินเสียงหรอกจำได้ว่ามันอยู่แถวไหน
อ๋อ
เดี๋ยว
แรงสะท้อนปืนมันขึ้นด้านบนอย่างเดียวครับไม่ เฮ้ย โหมาเหนือไหมเขามาเหนือ
นินจาเว้ยนินจา
เนี่ยเขานี่โหดมาก
บอกแล้วอยู่ Somewhere Over the Rainbow จริง
สภาพการสนามสภาพสนามรบเป็นหิมะ
ปิง
แต่ปืนที่ใช้แม่งพ่นเพ้นสีทราย
ๆเออ แปลกปะล่ะ เออ
เก็บมาเก็บไปอีกหนึ่งแล้ว
อืมสูสีครับสูสี
โอ้ขี้จริงๆครับเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ยังครับยังนิ่งอยู่
มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ยัง โอ้ย
ไม่จำเป็นต้องเก็บฝีเท้ากันหรอก
ไอ้
เอื้อ
09 save my life จริงๆ
เฮ้อ บังอาจ บังอาจ
อุ๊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 
แหกแหกโค
โอ้ย
โอ้
โอ้โห
ย
<laughs>
เก็บงี้เลยเหรอ
บังอาจนักข้าไม่ยอมหรอกนะ No
เอ้ยโอ้
การเล่นหัวเป็นอะไรที่สนุกสนาน
ใครมาตุ้มตุ้มอะไรเนี่ย
ปืนมันไอ้นี่นี่พี่ไอ้ตัวดีชาโดเนี่ยมันก็ระดับเดียวกับไอ้นี่เลยอะเวิร์สเลกเลยอะ
แต่เจาะเกาะไม่เท่าไง โอ้โหกูหมุน360องศาเลยเนี่ยอัพยิงทีเนี่ยอยู่ไหนวะ
Somewhere over the rainbow
ใช่ไง ไม่ได้เอาตัว
ไม่เก็บดักแท็กแล้วโอเค
เอาจะเก็บทำไมเนี่ย
เออนั่นสิ
วันนี้หนึ่งหนึ่งเขาไม่เก็บกันอยู่แล้วนะ
เอออำเภอเก็บความเคยชิน
อ้าวเวแล้วไง
โอ้ย
อุ้ย
<laughs>
บลา
นะ
ยัดลูกจึ๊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 ก
คน
ฮัลโหล
แจ๊ะมาเดี๋ยวครับพี่ยู
อ๋ออยู่ดี
สวัสดีครับพี่ยู
พี่ยูจะพบกับความฮา
คนตีสวัสดีครับ ทำไมอ่ะ
ลองเข้า
สลับยิงพี่แก
เอาไป
<laughs> เราเข้ามา
ใครก็ได้ชวนยูมาเออเราตามกัน
เข้าอะไรนะ
คน
เราสลับร่างกันเว้ยสลับร่าง
สลับร่างอะไร
เข้าไปดูดิ ก็ตามมาเลย
รู้
พาจำไม่ได้1 2 3มั้ง แล้วก็ 1150 11กับอ้ำเล่น
ว่าแต่ อ้าวเริ่มไปนี่ไปยังไอเอเคติดผิดอ่ะ
แล้วครับ รับแล้วรับแล้วอุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เริ่มไปยังเริ่มถ่ายไปยัง
ไหน
ยังครับยังไม่ได้ถ่ายเครดิตมีด
ถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายวันนี้
เพราะแล้ว
อันจริง
ยังไม่ถ่ายเพราะกำลังถ่ายที่อยู่
เอาแมวกัดกันเออดีจริงๆบ้านผม
อะไรนะ
คนดีมีเป็นหมื่น
แมวกัดกันอุ้ย
โอ้โหร้านช้ามาก
แสน
เร็ว
ร้านช้ามากเล็งยิง
โยโร
แก่แล้ว
โอโล
แจ็คแอส
แจ๋แน่
แก่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แก่ แก
อะไรอะไร
่
จะบัดยาจะบัดไส้เหรอไม่เอาไม่เอา
เห็ นปลายปืนเหรอ
สลับร่างนี่สลับไอเดียนะ
เออใช่
ครับผม
โอ้แล้วไม่บอกเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยว บ้าตายเอ้ยโอ้โห
รอสักครู่
ระยะแค่นี้เราต้องยัดด้วยลูก 7.62 แล้วนั้น
โอ้โห
ถือเป็นการสดุดีแก่มิคาอิลคาลาชนิคอฟครับ
เออเฮ้ย
มิคาเอลเอ้ยอย่าไปพูดว่าคนตายเขา
แต่จบยิงไว้อะไร
ครับยังอยู่ยัง
ไม่ได้ว่าอัมสดุดีครับ
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยโอ้โห ไม่ทันไว้ได้ยินเสียงเท้าอีกเอ๊ะ
<laughs>
มันเป็นวิธีของแก่แน่
มักใส่บางล่ะ
มันเป็นการเรียกร้องความสนใจ
โอ้
เป็นการเรียกร้องความสนใจครับ
รู้สึกว่าคลิปนี้ Akari จะโหดกว่าเดิมเลย
พี่แกมอ้ำรู้สึกไปเองบอกว่า AK ติดมีดมันเจาะเกาะมากกว่า AK ธรรมดา
เออเจาะเกาะมากกว่าจริงๆครับบอกเลย
ก็ไม่สินะ แต่ stat ก็ไม่ต่างอะนะ
stat เหมือนกันทุกอย่าง จะบอกว่าต่างกันที่เจาะเกาะเหรอ ก็ไม่น่าใช่
เออ 7.2
เฮ้ย stat ต่างกับ AK Mark 3นิดนึงก็คือไอเนี้ยหนักกว่านิ่งกว่า
หนักกว่าเพราะมี bayonet ไง
แล้วก็นิ่งกว่า2หน่วยครับ
นิ่งกว่าเหรอเฉยๆนะ
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวรอกำลัง
นิ่งกว่า2 หน่วย
เริ่มใช้เป็นละ
เนโร่พี่แกม tab รัวๆเลย
ไม่รู้วิกดค้าง
ต้อง tab เนโร่อ่ะแล้วมันจะ
คือติดจาก SF ไง G3S3
ไอดีหลัก ไอดีซิก
อ๋อ
ไอดีซิกนี่ทำให้ใครเด็ดขาดละ
ทำไมดิ
โดนแฮกเหรอครับ
โอ้โห
ไม่ใช่คือแต่ก่อนอ่ะให้ไอดีเพื่อนที่สนิทที่สุดในเกมไปแล้วก็โดนแฮก
อ๋อ
โดนมันนี่แหละแฮกก็เลยไม่ไว้ใจใครอีกแล้วไม่ว่าจะสนิท
ครับ เฮ้ยไหนๆ20วิสุดท้ายเว้ย
มาทำอะไรพี่อ่ะขายของเหรอ
อ่ะสุดท้าย
หายหมดเลย
เอ้าเฮ้ยวืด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 เอ้ยเออ
เหรอ
มาขายปืนพี่ทิ้งหมดแล้วเหรอ
ตัว
มันไม่ได้ขายมันทำลายทิ้ง
ทำลายคือ
ทำอะไรยังไง
กระสุน
มันเหมือนมันเกรียนเนี่ยคือรู้จักกันมา2 ปีกว่าสนิทกันมากกูหัวเลย
เขตต่ำชัดเจนเลย เฮ้ยใครวะเอ้ย
ก็เลยไม่ไว้ใจใคร
มันทำลายยังไง
โดนได้ไงอ่ะ
ของหายหมดเลย แล้วได้ของเริ่ม
เออจบเรียบร้อยเนาะ
ครับ
ก็คือขายปืนทิ้งใช่ไหม
ไม่ใช่ขายทำลายทำลายคือหายไปเลย
ครับ
โอเคจบเรียบร้อย
อ่า
ก็จบกับการทำลายชื่อเสียง
เออ
ลงแป๊บทำลาย
<laughs> ของไอ
ก็เหมือนกับทำลายตัวเองอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องไหนนะ
ครับ
จบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วแต่อยากเล่นด้วยเฉย
ได้ครับ
อ่า
มาพี่เรามาเล่นนี่ว่าสไน
ก็
เดี๋ยวซ่อมให้
สไน no scope กันนะฮะ
ซ่อมที3 89 point เลยพี่แกม
ของเราของอ้ามา135
โอ้ยซ่อมไปเถอะ135ไม่ใช่ปัญหา